เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับบ้านพร้อมอยู่นะครับอยู่ในหมู่บ้านพื้นที่หนึ่งไร่มีบ้านหนึ่งหลังครับ สามารถทำการค้าขายของได้เปิดร้านค้าร้านขายของชำร้านก๋วยเตี๋ยวชานมไข่มุกก็ได้มีที่ถึงหนึ่งไร่กับอีกสี่สิบสองตารางวาครับไฟฟ้าประปาครบเดินทางเข้าออกสะดวกแล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ หกแสนห้าหมื่น บาทครับโฉนดนะครับที่โฉนด หกแสนห้าหมื่น บาทพร้อมโอนได้เลย สวยๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแปลงนี้อยู่ ตำบลนาหัวบ่อครับอำเภอพันนาอำเภอพันนา จังหวัดสกลนครครับพันนาสกลนคร มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนกันได้เอกสารโฉนดถูกต้องครบถ้วน ตามรูปนี่เลยครับติดถนนสองด้าน ติดถนนสองด้านนะครับเข้าออกสะดวกสบายแน่นอนพื้นที่กว้างขวางไม่แออัดไม่อึดอัดราคาก็ถูกครับสนใจก็สายตรงเข้าไปได้คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ